ที่รักทั้งหลาย การต่อสู้ดิ้นรนเพื่อรักษาความสมดุลในช่วงเวลาที่พลังงานใหม่กำลังนำความคิดความรู้สึกและอารมณ์ ที่มีพร้อมแล้วกับการชะล้างครั้งใหญ่ออกมาจากที่ที่พวกคุณได้ซุกซ่อนไว้ โดยที่ตัวพวกคุณเองก็ไม่คาดคิดมาก่อนนั้น ล้วนเป็นสิ่งนำทางให้กับผู้ที่กำลังใกล้จะเสร็จสิ้นการชำระล้าง ได้เก็บกวาดสิ่งที่ไม่ใช่ความรักที่มาจากภายในส่วนลึกนั้นออกไป ให้กลายเป็นเรื่องง่ายยิ่งขึ้นในวันข้างหน้า ซึ่งก็เป็นวิธีการของการเตรียมการก่อนที่พวกคุณจะได้รับการเติมเต็มด้วยพลังแสงแห่งประกายรุ้ง เพื่อที่จะเผยให้พวกคุณได้เห็นถึงมุมมองที่หลากหลายกว่าเก่าก่อนที่พวกคุณได้เคยยึดไว้ และการกับการที่พวกคุณได้เข้าใจในตัวเองมากขึ้น ก็จะเป็นตัวช่วยให้พวกคุณเข้าใจในพี่ๆน้องๆ และเข้าใจผู้คนที่อยู่ร่วมกับพวกคุณบนโลกใบนี้มากยิ่งขึ้น ที่จะเป็นแรงขับดันใหม่ที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด และชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อนำความคิดของพวกคุณไปสู่การสร้างสรรค์ และทำให้ปรากฏได้รวดเร็วกว่าที่ผ่านมา แต่อาจจะใช้เวลาในการทำความคุ้นเคยอยู่เป็นปี กว่าที่จะนำสิ่งที่พวกคุณต้องการมาให้ และเพื่อให้ประสบการณ์ที่พวกคุณจะได้รับมันไม่ยุ่งยาก และเป็นไปอย่างกลมกลืน จักรวาลและผู้สร้างจึงได้ส่งแต่สิ่งดีๆที่พวกคุณปรารถนาในชีวิตของการเป็นปัจเจกนี้มาถึงพวกคุณ และทำให้พรสวรรค์ต่างๆที่ได้รับการพัฒนาและฝึกฝนมาตลอดระยะเวลา ที่ได้อาศัยกายเนื้อนี้จะเริ่มลอยขึ้นสู่พื้นผิว ซึ่งเป็นโอกาสอันดีที่พวกคุณจะได้ปล่อยให้มันได้แสดงออกผ่านพวกคุณในเวลานี้ และเจตนารมณ์ของพรสวรรค์ที่พวกคุณมีนั้น มันจะทำให้ภายในของพวกคุณได้เริ่มต้นตื่นขึ้น ซึ่งจะสร้างความประหลาดใจให้กับชีวิตประจำวันของพวกคุณ กับการเผยตัวของพรสวรรค์เหล่านั้นเป็นอย่างมาก ส่วนพรสวรรค์และทักษะอันยอดเยี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละคน ที่ได้เคยหลบซ่อนอยู่ภายใต้การรับรู้ที่มีข้อจำกัดนั้น บัดนี้ข้อจำกัดเหล่านั้นได้ถูกทำให้สูญสลายเลือนหายไปจากความทรงจำของพวกคุณแล้ว ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดที่จะนำความประหลาดใจมาให้พวกคุณก็คือ อาการปิ๊งขึ้นมาจากสัมผัสพิเศษที่สามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ในฉับพลัน และทำให้เกิดปรับเปลี่ยนรูปแบบทั้งหมด หากพวกคุณไม่พยายามคิดที่จะต่อต้านกับสิ่งที่เกิดขึ้น จงเปิดใจและตั้งจิตในการพิจารณาใคร่ครวญทำความเข้าใจในทิศทางใหม่ๆ ที่สามารถนำพาพวกคุณไปสู่สิ่งใหม่ที่สูงขึ้นไป รวมถึงให้มั่นใจในความสำเร็จที่จะมาจากผลงานของความตั้งใจจริงของพวกคุณ แล้วการเริ่มต้นดีๆที่สุดจะปรากฏให้พวกคุณได้เห็นอย่างชัดเจน และโปรดจำไว้ว่าการแสดงความกตัญญูต่อโลกและความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อโลกและสรรพสิ่งนั้น จะทำให้พวกคุณได้รับแต่สิ่งดีๆที่เป็นของพวกคุณเอง ซึ่งทุกสิ่งจะมาพร้อมๆกันราวกับว่าได้ถูกสร้างขึ้นให้เป็นจริงในสิ่งที่พวกคุณกำลังแสวงหา ดั่งเวทมนต์ จงให้ความสนใจกับสิ่งใหม่ๆของความเป็นไปได้ และเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีในความเชื่อมั่นของตนและผู้อื่น เพื่อความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าที่จะทำให้เกิดการขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะทำให้ผู้คนรอบตัวได้เห็นในสิ่งที่เป็นไปในทางที่ดี กับความงดงามของชีวิตที่แท้จริง ในความเป็นพวกคุณที่สะท้อนออกมา จงปล่อยให้ตัวเองได้ยื่นมือเข้าไปสู่ภายใน ในที่ที่ยังไม่ได้ทำการสำรวจ และให้มองไปที่โครงงานของพวกคุณ โดยใช้สิ่งใหม่ที่มีความสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นในการจัดการ จงยอมรับต่อความเสี่ยงและความท้าทายให้มากยิ่งขึ้น และเปิดรับกับสิ่งใหม่ๆที่เป็นความคิดเห็นที่แตกต่าง จงปลดปล่อยความกลัวเก่าๆที่มีข้อจำกัดที่พวกคุณยังยึดเอาไว้ และให้เปิดรับอย่างเต็มกำลังกับแรงบันดาลใจในความคิดสร้างสรรค์ จงเลือกที่จะอยู่อย่างสงบและทำจิตให้สงบเพื่อที่จะขยายมุมมองของพวกคุณ และปล่อยให้จักรวาลได้นำคุณไปสู่ทางเลือกที่บางทีพวกคุณอาจจะยังไม่รู้ก็เป็นได้ จงปล่อยให้จักรวาลเกื้อหนุนและชักจูงพวกคุณ เพื่อนำไปสู่การขจัดปัญหาที่เป็นไปในทางที่เป็นไปได้ ซึ่งจะเป็นการช่วยให้พวกคุณได้ตรงดิ่งไปยังผลที่พวกคุณจะได้รับอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น จงเปิดใจให้กว้าง เปิดเผย อดทน มีความยืดหยุ่น และพร้อมที่จะรับเรื่องราวที่ชวนให้ประหลาดใจ รวมถึงสิ่งที่เป็นไปได้ตามวิถีแห่งการจินตนาการ จงมุ่งมั่นที่จะก้าวไปข้างหน้า และเปิดโลกทัศน์ใหม่ เพื่อรับโอกาสที่จะเข้ามาโดยไม่คาดคิดมาก่อน ซึ่งพวกคุณอาจจะปลื้มปิติกับสิ่งที่นำความประหลาดใจมาให้พวกคุณก็เป็นได้ จงรับรู้ไว้ว่าทุกสิ่งล้วนเป็นสิ่งที่ดีที่มีเพียงความรักเท่านั้นที่ล้อมรอบพวกคุณอยู่ จงรวบรวมวิธีการใหม่ๆ ในการมองชีวิตและโลกรอบตัวพวกคุณ เพราะพวกคุณคือดวงประทีปที่ส่องประกายแสงสว่างให้กับทุกสรรพสิ่งด้วยความรัก ด้วยภูมิปัญญา และด้วยการปรากฏตัวของพวกคุณ จงรับรู้ว่าเวลาที่พวกคุณส่องแสงสว่างให้เจิดจ้ายิ่งขึ้น เพื่อแสดงให้โลกได้รู้ถึงสาระสำคัญ อันแท้จริงของพวกคุณได้มาถึงแล้ว